สวัสดีครับเพื่อนๆ เราจะมาห่อจันอินทผลัมโคไนซีนะครับ นี่ครับปีนี้เป็นปีแรกที่แทงจันมาครับต้นอายุสี่ปีกว่าแล้วครับโคไนซี เป็นเนื้อเยื่อครับ แบบยูอีครับ นู่นอีกจันหนึ่งครับนู่น ห่อแล้วครับ ปีนี้พอได้ชิมอยู่ครับที่มีอยู่ต้นนี้มีอยู่ห้าจันครับ อันนี้เป็นจันชุดสองครับเนี่ย จันชุดสอง เราแต่งลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเราจะไว้ประมาณนี้นะครับ นี่จานชุดแรกครับนี่ดูลูกดูนี่ ลูกก็พอต้องควร นี่เราเราเราจะมาห่อกันครับเนี่ย พอได้ชิมอยู่ดอกนี่ เป็นปีแรกที่ให้ผลผลิต โน่นอีกจานหนึ่งครับ จานนั้นก็เป็น ของด้วย จานเชิงน้อย ยังมีของรบกวนอยู่ ครับ แต่งลูกเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยววันนี้เราจะมาห่อกันครับนี่ นี่ครับ พอได้ชิมอยู่ดอกครับปีนี้ เป็นปีแรกที่จะได้ชิม คอยดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงครับ คนที่สี่ มีแต่คนถามหา แต่ไม่แทงจานจักทีครับ ที่นี่นะครับ